สวัสดีครับผมพลอยอภิชาติอภิชาติมวยไทยยิมครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็สองเดือนได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่
อภิชาติมวยไทยยิมนะครับ
อ่าตอนนี้กลับไปซ้อมที่เดิมแล้วพอกลับมาทำเหมือนเดิม
ใช่ครับ ครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมบ้างอยู่นั่นตอนนี้
ก็พี่ๆน้องๆในค่าย
ก็พวกในค่ายเยอะเนาะตอนนี้อายุ
สิบแปดครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบเก้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบสามหกสิบสี่ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็มวยเข่าครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอรุ่นพี่เลยนะ
ครับ
เออเพชรสองคม ไม่เคยต่อยพี่ก็แน่นอนครั้งแรกเลย
ไม่เคยครับ ครั้งแรกครับ
ศึกษาเกมต่อยพี่ก็ยัง
ก็ศึกษาแล้วครับ
เขามวยสไตล์
ก็ครบเครื่องเหมือนกันครับ
วันนี้มาเจอรุ่นพี่ วางเกมวางแผนให้ดี
ก็เดินตีครับ
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์ก่อนเนาะเราแก้ไขวุ้นเพื่อเทียว
ครับ ครับ
ล่าสุดก่อนจะหยุดไปเราต่อยไว้ที่
ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
ศิลธรรมไฟเตอร์เมืองไทยครับ
เป็นไงบ้าง
ก็แพ้คะแนน
แพ้คะแนนไป วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบหกครับ
ร้อยยี่สิบหกนี้เลยปล่อยร้อยสามสิบเลย เพราะเราโตขึ้นด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เมื่อเช้าถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาเกินครับ
ประมาณ
ปอนด์กว่า
ก็มาวิ่งยืดเส้นยืดสายร่างกายไฟนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะ วันนี้พร้อมมาลงรุ่นพี่เลยพร้อมแจ้งเกิดด้วย
พร้อมครับ ครับ
คุมมากี่กิโล
ประมาณสี่โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ก็ เจ็ดสิบแปดสิบครับ
คนจังหวัด
นครราชสีมาครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็เย็นนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมจะทำให้เต็มที่ครับครับผม
อ่ะ ขอโชคดีก่อนครับ